เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ายางรถยนต์นั้นมันมีอะไรมากกว่าแค่ยางรถยนต์นะฮะมันจะมีส่วนประกอบเยอะแยะมากมายที่จะส่งผลให้กับสมรรถนะและความนุ่มความเงียบของยางแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างยางเนื้อยางลายดอกยางส่วนผสมของยางต่างๆ มากมาย วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง เอาละครับวันนี้เราแอบแวะมาที่ Cockpit นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเมาส์เรื่องยาง Bridgestone ซึ่ง Bridgestone เนี่ยเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเป็นแบรนด์ระดับโลกที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะฮะเราจะพามาชมกับยาง Bridgestone Turanza 6 ตัวใหม่ที่ Bridgestone เขายกให้เป็น The New Comfort Benchmark มาตรฐานใหม่แห่งความนุ่มสบายเหนือระดับณเวลานี้นะครับแล้วก็เพื่อความครบถ้วนของข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมเชิญผู้จัดการของ Cockpit มายืนคุยด้วยดีกว่าพี่สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ วันนี้ Bridgestone เป็นตัวไหนล่าสุดพี่
เป็น Bridgestone Turanza 6 ครับผม
ว่ากันด้วยยาง Bridgestone Turanza 6 ที่ Bridgestone เขายกให้เป็น The New Comfort Benchmark หรือมาตรฐานใหม่แห่งความนุ่มสบายเหนือระดับณเวลานี้ เพราะมีเทคโนโลยีใหม่ Enlighten ที่ช่วยพัฒนายาง Bridgestone Turanza 6 ในเรื่อง Comfort and Quietness นุ่มสบายและลดเสียงรบกวนดียิ่งขึ้น 8% ทำให้การขับขี่นุ่มสบายพร้อมลดเสียงรบกวน Safety Confidence ปลอดภัยยิ่งขึ้น 14% ปรับปรุงสมรรถนะในการยึดเกาะบนถนนเปียกได้ดีขึ้น Energy Efficiency ช่วยประหยัดพลังงานมากขึ้น 15% เพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานให้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ซึ่งทั้ง 3 ข้อที่กล่าวมาก็เพราะ Bridgestone ได้มีการออกแบบและพัฒนา 3 สิ่งใหม่ ที่ช่วยเพิ่มศักยภาพให้เจ้า Bridgestone Turanza 6 ดียิ่งขึ้น ฟังแล้วเหมือนแบบว่าโฆษณาเหมือนอ่านโบรชัวร์ให้ฟังเลย ฟังผมก่อนนะฮะ ต้องบอกว่ายางเนี่ยมีความสำคัญมาก ๆ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์เพียงชิ้นเดียวของตัวรถยนต์ที่สัมผัสกับพื้นถนนสัมผัสกับพื้นโลกเลย ความปลอดภัยสมรรถนะทุก ๆ อย่างนั้น ไม่ว่ารถคุณจะดีแค่ไหน แต่ถ้าเกิดยางคุณไม่โอเค รถคุณก็จะไม่โอเคครับ ดังนั้นเนี่ยยางมันมีข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงไม่รู้ ผมเองเนี่ยข้อมูลในเชิงลึกก็เพิ่งได้รับรู้ เช่นเดียวกัน ส่วนเขาจะมีอะไรบ้างนั้น มาฟังกันต่อ เริ่มที่รูปทรงยางแบบใหม่ที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการรับและกระจายแรงกดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงนี้แหละครับ ส่งผลให้ลดแรงสั่นสะเทือนจากตัวยางทำให้วิ่งแล้วนุ่ม ด้วยรูปทรงยางแบบใหม่นี้ ยังส่งผลให้หน้ายางสัมผัสกับพื้นถนนได้มากขึ้น เมื่อหน้ายางสัมผัสพื้นถนนได้มากขึ้น รถเราก็จะเกาะถนนกว่าเดิม นอกจากนุ่มแล้วยังช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นเรียกว่าทั้งนุ่มและปลอดภัย รวมถึงการพัฒนาดอกยางลายใหม่ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าลายดอกยางมีผลต่อเสียงรบกวนในห้องโดยสารมาก เขาไม่ได้ออกแบบยางเอาแค่สวยอย่างเดียว ดอกยางแต่ละส่วนมีหน้าที่ที่ต่างกัน S Shape Size และ Slit Silencer ที่ช่วยดูดซับเสียงรบกวนในย่านความถี่ต่ำ รวมไปถึง Pitch Number Distribution Optimization หรือขนาดของบล็อกดอกยางที่ต่างกัน ช่วยลดเสียงรบกวนในย่านความถี่สูงและต่ำ เสริมความปลอดภัยด้วยร่องไหลยางสมรรถนะสูงทำหน้าที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะพื้นถนนเปียกพร้อมกับรีดน้ำออกจากตัวยาง และเพิ่มแรงต้านต่อการเหินน้ำ และที่ขาดไม่ได้เนื้อยางสูตรใหม่ Bridgestone Turanza 6 มีการผสมผสานซิลิก้าและโพลิเมอร์ที่นอกจากจะช่วยประหยัดพลังงานแล้ว ตัวโพลิเมอร์ยังช่วยเพิ่มสมรรถนะบนถนนเปียกในระดับโมเลกุลที่ทาง Bridgestone เรียกว่า Nano Protect ทำให้ประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนเปียกดีขึ้น
แล้วก็ใช้สำหรับรถ EV ได้ด้วย
คือเรียกว่ารถน้ำมันรถไฮบริดรถ EV ได้หมดเลย
ใช่ ได้หมดเลย สมรรถนะสูงมากตัวนี้นะครับผมไร้เสียงรบกวนนิ่มเงียบ ยึดเกาะถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนแห้งถนนเปียกตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ Turanza 6 เนี่ยเอาอยู่แน่นอนครับ
เรียกได้ว่าทุกตารางนิ้วนั้น Bridgestone เขาออกแบบมาอย่างใส่ใจจริงๆ ทั้งรูปทรงยางแบบใหม่ เนื้อยางแบบใหม่ และดอกยางลายใหม่ เพื่อให้ Bridgestone Turanza 6 นั้นเป็น The New Comfort Benchmark หรือมาตรฐานใหม่แห่งความนุ่มสบายเหนือระดับจริงๆนะฮะ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดพี่อาร์ตป้ายยาเพื่อนๆสำเร็จนะครับ ก็ลองไปดูตัวยางตัวจริงได้นะฮะ ที่ร้านยางชั้นนำหรือศูนย์บริการ Cockpit ใกล้บ้านท่านครับ ก็วันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ได้ข้อมูลไปบ้างนะครับ กับใครที่สนใจยาง
ครับ
Bridgestone Turanza 6 ก็ขอบคุณพี่มากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ้อลืมฝากร้านเลยฮะ
ที่ตั้งนะครับ ทางออกแมคโครนะครับผมลาดพร้าวเป็น Cockpit แมคโครลาดพร้าวนะครับผม สามารถเข้ามาใช้บริการ หรือว่ามาเยี่ยมชมได้ครับ ขอบคุณครับ
ยางคุณภาพนะฮะเกรดดีอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆกับ Bridgestone Turanza 6 ฮะเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูครับ โอกาสหน้าที่เปลี่ยนยางกับรถของท่าน ก็ลองดูว่า Turanza 6 นั้นมีไซส์ยางของเพื่อนๆ หรือเปล่าครับ ส่วนนี้พี่อาร์ตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ มาดูกันว่าเราจะเอาอะไรมาป้ายยาเพื่อนอีก วันนี้ไปละ สวัสดี บาย